ง แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยกุ้งนะครับ กุ้งที่ขึ้น กลางคืนเนี่ยกุ้งมาเมื่อนั้น มาดักไว้เล่นๆน้ำบ่ไหลปานนี้ มายามพอ มีคุนะครับมีคุ มีคุมีมอเตอร์ไซค์ครับพี่น้องเดี๋ยววันนี้อยู่กับบ่าวบันไลไทยอีสานนะครับเนาะโอ้สันเนี่ยเด้อนี่พาไปชมบรรยากาศยามแมลง ตอนนี้ก็สี่โมงสิเข้าห้าโมงแล้วครับ สั้นแน่สั้นแน่เพราะว่า ทางไปเนี่ยครับหน้าฝน อย่าพาไปรุ่นนะครับไปรุ่น ตรงเอิ้นตรงบางคนก็เอิ้นตรงเนาะ บางคนก็เอิ้นนี่หยัง เอิ้นลีบ่ใส่ตรงใส่ลีจักเอิ้นจังไดฮะเอาอะไรกันว่าตรงน่ะ เอาดังแหละใส่ไว้ไหมน้ำมันไหลแล้วก็ ไปตรงไว้น้ำคลองอ่ะ บ่ได้ตรงใส่น้ำเพื่อนดอก เลี้ยงก็สิไปออกล่าใส่เบ็ดตัว เลี้ยงอ่ะ ขุดเหยื่อไว้แล้ว คุณน่ะน้ำเอ้ยเอาจากภาคเลย เราต้องได้หอดครับอีกนิดนึง น้ำคลองนี่เพิ่นสูบหมดแล้วเด้เที่ยนึงอ่ะเด้ เรียกว่ามันมีคนพยายามก่อนแล้ว บ่รู้จัก เดี๋ยวพามาเบิ่ง มาตรงเอาอยู่นะเพิ่นดอก ตอนนี้เพิ่นก็ใส่คือกันเอามาใส่ดักกันเยอะหาหม่องจอดรถก่อน จอดรถไกลๆจักหน่อย ดับรถแล้วแล้วก็ ย่างมันโอ้ มันต้องย่างไปหม่อง ลี้คนจังหน่อยเอาคนได้ถาม น้ำเต็มปากไหวไหมเด้อ เราจะพาไปลุยครับ ทางไปยาก หก มันมีเห็ดปวกจีวะ โอ้หมอนี่หาสิบเบ็ดอย่างเดียวเลย ครับหมอนี้ไปได้บ่ เอ๊ะมันถ่วมมาตัวนี้ทางนี้ คุณน้ำอะไรต้นทุนจะพูด เมื่อวานนี่มาได้เด้อ โอ้มันตกนี่จังไดเอานี่ เอาครับค่อยๆไป แล้วยังสิไปได้เมื่อวานนี่ไปได้ครับเมื่อวานนี่ อันนี้มันไปบ่ได้โอ้ยถ่วมข้างน้ำก็ได้ไปทั้งไม่ น้องเลย หมุนปลาลูกค้าหรอบัดนี้ ยังมาถึงทางอยู่ อ๋อ โอ้มาหาปลาครับคนมาหาเห็ด เอ้ไปทัวร์ นี่ครับหอดแล้ว อืมมันหยังเนาะบัดนี้ มันหยังบ่เนาะ เนาะ มันขี้เหี้ยติ อุดรูดอยู่นี่ ได้ปลาซิว ปลาสร้อยปลาซิวบ่ มาใส่ไว้เมื่อเช้านี้ เด้ตัวมัน สิทนเรียกว่าเนาะคนนี่ ปลาซิวหางแดงหางดำ อ่ะ หยาบ่ เอาเดี๋ยวเอาออกมาให้เบิ่ง พุ่นน่ะ พอมีเด้อล่ะ เอาจะได้ นี่บ่ เอาเดี๋ยวจัง จังเบิ่งใหม่ปากท่อตั้งพุ่น เพิ่นก็ใส่แล้วเด้แต่เฮามาใส่ทั้งที่ดับอีกเทื่อนึง เพื่อมันได้เอาเดี๋ยวสิเอาใส่กระคุให้เบิ่งโอ้ยน้ำเมื่อวานนี่มาทางนี้ได้ เมื่อนี้มาบ่ได้ ท่วมหมดแล้ว จะได้หม่นขึ้นไปทางนี้แล้วบัดนี้ อ่ะเดี๋ยวใส่คุให้เบิ่ง นี่แหล้วครับผลงาน โอ้ยมันขี้คร้านเรียกท่านเนาะบัดนี้ ปลาซิวหางแดง แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยกุ้งนะครับ กุ้งที่ขึ้น กลางคืนเนี่ยกุ้งมาเมื่อนั้น มาดักไว้เล่นๆน้ำบ่ไหลปานนี้ มายามอีพออี กุ้ง กุ้งว่ามันเต็มเครื่องกับคู่นี่ กุ้ง เอาก็สิไปใส่ ช่องฟิตแล้วไว้ครับ พี่น้องวิธีการหาอยู่หากินไปทางใดดอกเฮาบัดนี้ ทางกันโอ้ยหอยคนลงมา ต้นเปลี่ยน ประเภทหมวเอาในด่างก็มีเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ด่าง ด่างด่างตะไคร้ไว้พี่น้อง ได้ดอกมกใหญ่ๆหนึ่ง ซิว เอามันนี่สั่นๆหวนๆครับ ฝนก็มาแล้วครับตกลกแรกๆอ่ะตรงนี้ก่อนพี่น้องมานี่